นี่นะครับ หลังจากที่เราขุดปรับเสร็จแล้วก็จะทำการมาคลุมดินนะครับ การคลุมดินก็เหมือนการสร้างหน้าดินขึ้นมาใหม่นะครับ จริงๆแล้วเรากลับหน้าดินขึ้นมาให้ลูกค้าไว้หมดแล้วนะครับ แต่การทำแบบนี้นะครับก็จะช่วยให้ลูกค้าทำเกษตรได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เป็นการคลุมฟางตรงสะพัก นอกจากช่วยให้สะพักไม่พังแล้วนะครับ ก็ยังเป็นการสร้างหน้าดินให้กับพื้นที่ที่เราขุดกลับมาใหม่ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนื้อที่1ไร่นะครับ ก็เป็นแปลงที่ดินที่เราขุดปรับเสร็จแล้ว ก็จะทำการคลุมฟางแบบนี้นะครับ แล้วก็ ปรับสภาพบ่อด้วยโดโลไมต์มูลสัตว์แบบนี้นะครับ เตรียมไว้ เตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะครับ แปลงนี้สวยมากๆครับ สร้างหน้าดิน ให้ดินดูแลพืชนะครับ ทำการคลุมดินด้วยฟางแบบนี้นะครับ ท่านใดที่ขุดบ่อ ขุดปรับพื้นที่ใหม่ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ฝั่งนู้นก็แมคโครกำลังตามเก็บงาน นะครับ เดี๋ยวรอดูผลงานฝั่งนู้นนะครับ น่าจะจบงานวันนี้ครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นการหมักดินนะครับ ตรงนี้เราก็หมักไว้เพื่อที่จะ เตรียมลงไม้ล้อมนะครับ ตรงนี้ลูกค้าก็มาซื้อไม้ล้อมกับเรานะครับ นี่ครับ5ต้นนะครับ แล้วก็ยินดีที่จะ ปลูก แล้วก็ดูแลให้อย่างดีนะครับ การที่เราหมักดินแบบนี้นะครับทำให้โอกาสต้นไม้ที่เราเอามาปลูกนั้น ตายยากนะครับ อย่างที่ท่านทราบดีนะครับ ไม้ล้อมมันมีมูลค่าค่อนข้างสูงเนาะ เราก็ต้องดูแลให้ดีแล้วก็ ไม่ให้ลูกค้าเสียเงินเปล่านะครับ